ตุ่มสีขาวกลางเพดานเด็กแรกเกิดแบบนี้ช่องปากลูกเป็นเชื้อราแม่แม่ดูแลลูกอย่างไรตุ่มขาวกลางเพดานปากของเด็กแรกเกิดนี้อาจจะมีจำนวนมากหรือน้อยแตกต่างกันขนาดอาจจะเล็กเท่าหัวเข็มหมุดซึ่งเจ้าตุ่มสีขาวนี้นะคะมีชื่อเรียกทางการแพทย์ว่า
ตุ่ม อาจ ขนาด ซึ่ง
Epstein Pearl ซึ่งเป็นภาวะปกติของเด็กทารกตุ่มนี้ไม่ได้มีผลต่อการดูดนมของเด็กไม่ได้ทำให้เด็กรู้สึกเจ็บปากขณะดูดนมและตุ่มนี้จะค่อยๆหลุดไปเองได้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะดูแลช่องปากของลูกง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะนั่นก็คือใช้เป็นผ้าสะอาดนะคะชุบน้ำต้มสุกนะคะหรือว่าน้ำเกลือก็ได้นะหรือจะใช้เป็นผ้าก๊อซแบบนี้ค่ะชุบกับน้ำต้มสุกหรือว่าน้ำเกลือแบบนี้ก็ได้ค่ะใช้งานง่ายสะดวกกว่านั้นนะคะจะใช้เป็นแปรงผ้าก๊อซของเด็กแบบนี้ก็ได้ค่ะจุ่มกับน้ำต้มสุกนะคะหรือว่าจุ่มกับน้ำเกลือนะคะแล้วก็เช็ดให้ทั่วนะคะทั้งลิ้นเพดานปากกระพุ้งแก้มนะคะแล้วก็เหงือกเบบีนะสิ่งที่ห้ามทำเพราะอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อในช่องปากของเบบีนั่นก็คือว่าห้ามใช้มือนะคะผ้านะคะหรือว่าเข็มนะคะเนาะไปขยี้หรือว่าไปสะกิดให้ตุ่มนี้แตกออกนะห้ามนำผ้าอ้อมที่เปียกฉี่นะคะไปเช็ดตรงบริเวณตุ่มนี้อย่างเด็ดขาดนะคะเพราะว่าสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อในช่องปากของเบบีนะดังนั้นวิธีการที่ดูแลช่องปากและลิ้นลูกได้ง่ายๆก็คือว่าแปรงผ้าก๊อซนะคะชุบกับน้ำต้มสุกหรือว่าน้ำเกลือนะคะเช็ดให้ทั่วทั้งช่องปากของลูกตุ่มนี้นะคะจะค่อยๆหลุดแล้วก็หายไปเองค่ะ
เจ้า